มันก็ดีตัวนาง
มันสิดีแนวใด
อุ้ยคันมันบ่ดีเพิ่นสิว่าก่อดีเฮ็ดหยังซั่นนะ
โอ้ยยายเพิ่นบ่ได้ว่ามันเป็นแนวดีเพิ่นยกตัวอย่าง
อุ้ยเพิ่นคือว่าก่อดี
นาง
อิหยังน้อสิ
มึงว่าบ่ตั้งแต่อีแม่ไปวัดไปวามานี่โอ้ยแต่ละมื้อมีแต่แนว
จั่งใด
หาแต่เรื่องปวดประสาทปวดสมองให้
แม่นความเจ้าว่า
จักสิไปเฮ็ดหยังมึงว่าบ่ไปเด้อบ่
แม่นแม่นแม่น
ไปแล้วจิตใจบ่สงบลบมาก็มาจ่มให้ลูกให้เต้าคือเก่า
เนาะ เลาจ่มดีดีช่วงนี้จักเพิ่นเป็นอิหยังก็จั่งว่า
เออ อุ้ยกูว่าบ่พอไปดอกบ่ตายง่ายดอกเจ้าน่ะแน่
แปลกแรงเนาะ
แม่นหยังแม่นหยังสู
กำลังเว้าพื้น
เว้าพื้นกูหยังนาง
เว้าพื้นให้เจ้านั่นละจักเจ้าสิไปเฮ็ดหยังวัดว่าไปสวดมนต์ฟังธรรมเจ้าลบมาเจ้าก็มาจ่มให้ลูกให้เต้าคือเก่าเจ้าบ่สง่บ
แม นแม่น
อุ้ยนางจำได้หลวงปู่นั่นเว้าความหนึ่งนั่น
เจ้าน่ะไปจำที่จังซั่นแล้วเจ้าลบมาอั่นข่อยว่าเจ้าน่ะมันบ่พอไปอีน้ำก็ยังว่าคือข่อยเลย
แม่
ไปแล้วเจ้าบ่ก็บ่สงบเจ้าไปเจ้าก็ลบมาด่าข่อยคือเก่าเจ้าบ่พอไปบ่ต้องไปอดหลับอดนอน
น อืมแม่นความเจ้า
สร้างเว้าอีนี่กูก็มักฟังเทศน์เด้
ฟังเลยเจ้าก็บ่ปฏิบัติเจ้าสิไปฟังเฮ็ดหยังล่ะยาย
โอ้ยก็ยังว่าคนมัก ฮู้อยู่บ่ว่ามักน่ะ
มาอีหยัง
อืม
บ่ปฏิบัติก็สร้างที่ยังว่ามาเอาไปมื้อนั้นเพิ่นก็เว้าอันเพิ่นเว้าความหนึ่งแหมแม่มักแฮงแฮงเพิ่นว่า
เอา ไปยังจะสิมักแห้งแท้ว่าแล้ว
มาจั่งใด อืมเนาะ
เอา
ว่ามักแห้งจะสิมักอีหยังคักภาษาว่าฟังธรรมซื่อ
เพิ่นว่าจั่งซี้แหม การเล่นหวยก็ดีเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ เออ
เอ้า แม่นบ่ล่ะ
มันสิดีหม่องใด
เอาเพิ่นก็ว่าดีเด้ แล้วก็เพิ่นก็ว่าอีกการจมให้ลูกก็ดีเพิ่นว่า
เอ้า
เพิ่นว่าจังซั่น
โอ้แม่ก็มักได้ถือใจแฮะ
มันสิดีแนวใด
เอามันก็ดีตัวนาง
มันสิดีแนวใด
อุ้ยคันมันบ่ดีเพิ่นสิว่าก่อดีเฮ็ดหยังซั่นนะ
โอ้ยยายเพิ่นบ่ได้ว่ามันเป็นแนวดีเพิ่นยกตัวอย่าง
อืม
อุ้ยเพิ่นคือว่าก่อดีเด้
หลวงพ่อวัดใดล่ะแม่
เออวัดใดก็อยู่ในใจแม่นี่ล่ะ
พ่อแม่นเพิ่นบ่ได้ว่าเล่นหวยก็ดีเพิ่นบ่ได้ว่ามันเป็นแนวดีสันใดแม่เพิ่นยกตัวอย่างซื่อๆเพิ่นว่าก็ดีเพิ่นบ่ได้ว่ามันดีได้ล่ะยาย
แม่น
เอาเพิ่นว่าก็ดีแม่ก็ถือใจและด่าให้ลูกก็ดีจมให้ลูกก็ดีเพิ่นโว้ย
สะพ่อเด้อซั้นน่ะ
จังว่าแม่ไปอดหลับอดนอนนั่นล่ะ
คำว่าจะลบมาจะด่าแต่ข่อยดอกนะ
เนาะ
เออเพิ่นก็ว่าก็ด
จ่มเช้าจมแลงจมเที่ยงจมเป็นเวลา
โอ้ หลวงปู่ว่าเล่นหวยก็ดี
อืม
จมให้ลูกใกล้เต้าก็ดีเจ้าก็เลยซื้อแต่เลขก็จมให้แต่ข่อย
แม่นบัดแนวแม่มักเนาะถือเลขก็ดีน่ะมันถือใจแฮงไดนางเอ้ย
ว้ายข่อยว่าเจ้าเศร้าไปว่าเจ้าเด้อแม่
โอ้ยเศร้าบ่ได้ไดนาง
เจ้าบ่ฮู้บรรลุดอกคนบ่ได้หมายความคือเจ้าเข้าใจดอก
อุ้ย จะแม่นกูเบื่อลูกมาเถียงกูเวิบเวิบอยู่
ไปหนีนาง หนี หนี หนีนาง หนี
หนี หนี หนี
คันสิว่าจ่มให้ลูกก็ดีนะ มึงฟ้าวหนี กูบอกมึงเลย มึงฟ้าวหนี
ก็จั่งซั่นติ คันกูเว้านำเบิ่งเพิ่นลุกแตกสวดสวดหนี กะเพิ่นว่าอีหลีเนาะแบบนั้น กะแนวกูมักล่ะ กูมาห้ามกู กูสิเซาอีหยัง กูก็สิไปคือเก่าติวัดนั่น กะแนวกูมักเนาะ เพิ่นว่าก็ดี มีแต่แนวดีดี